Ja, wer weiß.
Good evening, I'm at the airport.
Ja, wir werden sehen. Aber es gibt ja auch ein Schwimmbad. Ich glaube, in dem See kann man auch baden. Aber
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปที่ gate แล้วไปแปรงฟันแล้ว
Außer wir machen eine Mutprobe.
<coughs> ขอบคุณครับ
Wir können es ja mal, wir können mal überlegen, ob wir das machen. Ich kann es noch nicht versprechen. Ich muss jetzt in der Situation reagieren. Die Magdalena macht bestimmt,
ผมบือมาก ไม่น่าเจอฝนค่ะ ดู forecast แล้วเหมือนจะไม่มีฝน
Wir hatten jetzt hier in dem Resort, wo ich war, also itzmx Resort, da ist auch ein Pool.
Should I do vlogs?
Das hätte euch auch gefallen, das Wasser ist jetzt schön warm,
กำลัง
warm.
คิดอยู่เลยว่าจะทำ vlog ดีไหมกลัวคนไม่ดูแล้วก็แบบรู้สึกว่าทริปนี้ไม่ค่อยมีอะไร <coughs>
Viel Zeit hatten wir nicht.
You're going on vacation? Yes, Atiana. Itana, not Atiana. Itana, yeah. แต่ว่าเดี๋ยวถ้า vlog ครั้งนี้จะไปเริ่มที่โซลนะคะ จะไม่เริ่มที่สนามบินแล้วเพราะว่า flight ดึกแบบ น่าจะไม่ได้มีอะไร น่าจะแบบว่าไปเจอกันที่โรงแรมอะไรแบบนี้ เอาจริงๆเอาจริงๆขอโทษนะแบบทริปนี้มันไม่ค่อยมีอะไรจริงๆ ทริปนี้แบบว่าเป็นทริปพักผ่อน อะไรแบบนั้น <laughs> ทุกคน ไปไลฟ์ใน IG ดีไหม อยากลองย้ายเป็นไลฟ์ใน IG หรือว่าอันนี้แหละดีแล้ว ดีค่ะ คือสวัสดีค่ะ หรือว่าเป็นไลฟ์ใน IG ดีค่ะ
Dann
ได้หมดเหรอ แล้วแต่เลย โอเค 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 เดี๋ยวไปไลฟ์ใน เราพูดไปแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปไลฟ์ใน บ้านหลากสี นะคะ โอเค เดี๋ยวไปไลฟ์ในอจอก็ได้ แต่ AI เขารู้ทันแล้วนะเดี๋ยวนี้ โอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกัน MAETK ที่เดิม